สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Channel P Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาเล่นมินิเกม Minecraft กันนะคะ ก็เรายังไม่เล่นเตื้อนะ เราจะพามาทัวร์แถวๆนี้นะคะ ก็ของเราอัดได้แค่ 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นที่กระโดดให้ดูกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ กระโดดมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวจะกระโดดให้ท่านผู้ชมดูกันเลย ก็เดี๋ยวเราก็จะกระโดดนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกระโดด มีคนบังหน้าเราอะ <laughs> เขาก็นี้นะคะ เขาตก นอ เราไปไกลนะคะ เราไปไกล นี่นะ คือตรงนี้นะคะ เราจะแบบ เราจะตรงนี้ตกนะคะ <laughs> มา ก็เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งนะคะ พออีกตานี้เสร็จนะคะ เราก็จะเอาไม่เล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้มาทัวร์แถวๆนี้นะคะ มันอาจจะแหลกมากเลยนะคะ เพราะมันแบบ เราเล่นมือถือนะ ตรงนี้จะเป็นลาวานะคะ มีคนมาเล่นหลายคนมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นบอลลูนนะคะ ที่เราให้กระโดดเมื่อกี้ให้มาถึงบอลลูนนะคะ แต่เรากระโดดมาไม่ถึงสักทีเลย โอ้ย ก็แถวนี้ก็จะมีต้นไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ จะเป็นฤดูหนาว หรือเป็นบล็อกไม้ หรือจะเป็นเห็ดนะคะ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูชั้น 2 กันเลย เซิร์ฟ 1 นี้ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่พอเซิร์ฟ 2 นะคะ มันจะมีเยอะมากเลยนะคะ คือเราทัวร์จนแบบไม่รู้จะไปทัวร์ที่ไหนก่อนนะคะ ก็มาดูกันเลย อันนี้เป็นชั้น 2 นะคะ ชั้น 2 ก็จะมีน้ำพุนะคะ เราเข้าไปดูน้ำพุกัน เฮ้ย เฮ้ย นี่จะเป็นน้ำพุนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นที่เก้าอี้นั่งนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกไม้ ข้างบนนี่ก็จะเป็นแบบสวยงามนะคะ เขามีทางเดินแต่เราไม่เดิน จะเดินทางที่ เอ้ย เพิร์ตต่อ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ